ครับ สวัสดีครับ Error วันละข้อวันนี้นะครับ เรามาอยู่กันข้อที่ สามสิบแปด ข้อที่ สามสิบแปด เนี่ยแอบยาวนิดนึงเนาะ แล้วเราจะมีหลักการในการหา Error ยังไง ไปดูในส่วนของ short note กันก่อนกันเนาะ short note ที่น้องจะต้องรู้นะครับ มีแค่ สอง ข้อ ข้อที่ หนึ่ง ครับ หาประธานแล้วก็กริยา จำไว้ว่าประธานเอกพจน์ใช้ was ประธานพหูพจน์ใช้ were ข้อที่ สอง จำโครงสร้างของ passive voice ไว้นะครับ คือประธานถูกกระทำ โครงสร้างมันเลยก็คือประธานบวก verb to be ตามด้วย verb ช่อง สาม น้องอย่าลืมไปท่องกริยา สาม ช่องมานะครับ verb to be ได้แก่อะไรบ้าง is am are was were be been เราลองไปทำข้อ สามสิบแปด กันดูแล้วกันเนาะ ข้อ สามสิบแปด นะครับ the elderly couple คำนี้ครับ มันแปลว่าคู่ คำว่าคู่เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นประธานพหูพจน์ ใช้ were elderly แปลว่าผู้สูงอายุนะครับ couple ก็คือคู่หนึ่ง were crossing แปลว่ากำลังข้ามถนนครับ จำไว้นะครับ verb to be ตามด้วย verb เติม ing แปลว่ากำลัง นั่นหมายความว่า were crossing ใช้ได้ครับ กำลังข้าม the road ถนน this morning ในช่วงเช้า when แปลว่าตอน a motorcyclist ก็คือผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ knock แปลว่าได้ไปชนนะครับ them ก็คือมาจากนะครับ elderly couple ก็คือผู้สูงอายุเนี่ยคู่เนี้ยได้ชนจนพวกเขาเนี่ยครับล้มลง were คำเนี้ยมันคือ verb ช่องสองใช่ไหม แสดงว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในอดีตนะครับ knock คำนี้เติม ed เนี่ยน่าจะใช้ได้เนอะ they ก็คือผู้สูงอายุนะครับ then แปลว่าจากนั้น จากนั้นเนี่ยก็นะครับได้กำลังส่งไปที่ hospital โรงพยาบาล ต่อไปเนาะ fortunately แปลว่าโชคดี had only minor แปลว่าเล็กๆ injury แปลว่าบาดเจ็บ โชคดีมากๆเลยที่บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเอง ผู้สูงอายุได้กำลังส่งไปที่โรงพยาบาล หรือถูกส่งไปที่โรงพยาบาล น่าจะถูกส่งไปที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าโครงสร้าง were sending เนี่ยใช้ไม่ได้ครับ ต้องกลายเป็น were sent ส่งที่เป็นช่อง สาม นั่นเองนะครับ ถึงจะถูกต้องเนาะ ในการทำข้อ สามสิบแปด เนี่ยมันอาจจะต้องแปลนิดนึงเนาะ อย่าลืมไปท่องกริยาสามช่องกันมานะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Error วันละข้อในวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆนะครับที่ติดตามรับชมกันมา พี่เล้งหวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเนี่ยได้อย่างมากมายเลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ